สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นสุดสาครชมรมอนุรักษ์มวยไทยพบกับทางด้าน พรสวรรค์เกียรติไพศาลพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับ คู่ที่สองก็จะเป็นรักชุมพรท่าแซยาสัตว์ วันนี้ตอบหนักให้เพชรแสนคมสอสมหมาย หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับต่อปอนด์หนึ่ง และคู่เอกรายการวันนี้เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับ ชูทรัพย์สอสละชีพพบกับทางด้านเพชรก้องฟ้าสอสมหมายพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยกวางเงินนะครับพบกับทางด้านพลังทรัพย์ นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับ แฟนคลับ อย่าลืมนะครับช่วงนี้มวยอันตรายมาก เข้าตัวถูกอย่าลืมบอกตัวบังทุนนะครับราคาแปลกๆเราจะรู้จะเห็น ก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ผมนะครับบันทึกเบอร์ผม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ก็จะขึ้นไลน์ทักมาได้เลยนะครับผมจะ แนะนำเข้ากลุ่มฟรีนะครับมีข้อมูลมวยมีน้ำหนักมีราคาเรทมีราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรี ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นสุดสาครและทางด้านพรสวรรค์ มาหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์เท่าพิกัด รักชุมพรทัศยศัตริย์มาหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ ส่วนเพชรแสนคมมาหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่าพิกัด ชูทรัพย์มาหนึ่งร้อยสิบแปดส่วนทางด้านเพชรก้องฟ้ามาหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ลดเป็น หนึ่งจุดสี่ กวางเงินนะครับกวางเงินมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้าปอนด์กวางเงินมาหนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า กวางเงินมาหนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่และทางด้านพลังทรัพย์มาหนึ่งร้อยสิบสามจุดสองนะครับนี่คือน้ำหนักและคู่มวยในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับไปมาดูราคาเรทคู่แรกนั้นรักชุมพร กับทางด้านเพชรแสนคมนะครับเรทเปิดไม้ทางด้านเพชรแสนคมเป็นต่อสิบเก้า ชูทรัพย์เป็นต่อสิบเก้าพรสวรรค์กับท่านสุดสาคร สุดสาครเป็นต่อสิบเก้าวันนี้ราคาเรทใกล้เคียงกันมากนะครับมาดูมารักมาชอบผมเลยนะครับ คู่แรกนะครับสุดสาครกับท่านพรสวรรค์คู่นี้ใกล้เคียงกันมาก สุดสาครได้หนานะครับเทียบเปรียบรูปร่างเดี๋ยวตัวเล็กกว่า เตี้ยสั้นกว่า พรสวรรค์นี่สูงยาวเข่าแหลมนะครับอนาคตไกลทั้งคู่ คู่นี้ไม่ห่างนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่ความสูง ยาวใหญ่ของพรสวรรค์เกียรติไพศาลนะวันนี้เบียดมากเข้าแล้วลืมออกตัวบางทุนนะครับคู่ที่สองกับรักชุมพรท่าแซยาสัตว์วันนี้ต่อน้ำหนักปอนด์หนึ่ง ร้อยสิบเก้าถึงร้อยยี่สิบปอนด์ส่วนเพชรแสนคมนะครับสมชกีมที่สกลนครนะครับ รักชุมพรเนี่ยเขาในเหนียวหนึบอาวุธหลากหลายแต่ว่าทั้งคู่ในฟอร์มไม่ค่อยดี ตัวเตี้ยกว่าแต่ว่าได้หนาเพชรแสนคมสูงยาว น้ำหนักได้เปรียบปอนด์หนึ่งเรทเปิดมาเป็นต่อคู่นี้น่าลงทดลองนะครับ ลองมาที่รักชุมพรท่าแซยาสัตว์มีโอกาสพลิกมาเป็นต่อก็ตัวบังทุนเอาและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยนะครับผมชอบไปที่ รักชุมพรท่าแซยาสัตว์นะครับ คู่เอกรายการนะครับชิงแชมป์ ชูทรัพย์สอสลาชีพหนักแรงทุกลูกเก๋าเกม แข้งนี่แรงเข่าในเหนียวหนึบแทงลึกแทงแรงมันหนักศอกคม กระดูกดีครับสมเพชรก้องฟ้าซ้อมทีมงานผู้จัด สูงยาวแต่ว่ากระดูกเป็นรอง เมื่อเช้ามาลดอยู่ หนึ่งจุดสี่ คู่นี้เรทเปิดมาชูทรัพย์เป็นต่อ สิบเก้า โอนะลงตัวรองอีกครับ คุณมีโอกาสเบียดมาก มีโอกาสพลิกไปพลิกมาสูง เข้าเพชรก้องฟ้าไว้ลองไว้แล้วออกตัวบังทุนเอานะครับผมชอบไปที่เพชรก้องฟ้า สอสมัยนะครับส่วนคู่สุดท้ายทางด้านกวางเงินนะครับ กวางเงินพบกับทางด้านพลังทรัพย์ เมื่อเช้าเนี่ยทางด้านกวางเงินมาขาดอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนพลังทรัพย์มาขาดอยู่ ศูนย์จุดสาม คู่สุดท้ายคู่ส่งแขกอันตรายส่วนตัวผมชอบไปที่กวางเงินนะครับ เล่นแล้วอย่าลืมออกตัวบังทุนนะครับสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกชอบไปที่ทางด้านพรสวรรค์สูงยาวเข่าแหลม ได้เปรียบความสูงวันนี้เบียดแต่ว่าน่าจะดีกว่าท้ายๆนะครับ คู่ที่สองต่อปอนหนึ่งจะเสียเปรียบรูปร่าง เรทเปิดมาให้เป็นรองหน้ารองครับรักจุมพรทัศยาสัตว์ คู่ของรายการวันนี้ป้องกันแชมป์ชิงแชมป์นะครับ เป็นทางด้านชูทรัพย์หนักแรงเขาเกมแต่ว่าวันนี้จะพลิกแพ้เพชรก้องฟ้าสอสมัยให้เป็นท้ายรายการด้วยกวางเงินวันนี้น่าติดตามครับคู่สุดท้ายคู่ส่งแขกอันตรายนิดนึงขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ